นาหยอดช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกร ดูแลรักษาง่าย และได้ผลผลิตมากกว่านาหว่าน ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพ ใหม่ ขอแนะนำเครื่องหยอดข้าวตราช้าง รุ่น DS สิบ พร้อมชุดฉีดพ่นยารุ่น SPK ใช้งานง่าย สะดวกครบทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็น ลูบ หยอด ชักร่อง และพ่นยา ประสิทธิภาพการทำงานที่สูงกว่าด้วยจำนวนชุดหยอดถึง สิบ ชุด สามารถทำงานได้มากกว่า ยี่สิบแปดถึงสามสิบหก ไร่ต่อวัน ประหยัดน้ำมันโดยใช้เพียง ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ลิตรต่อไร่ พร้อมถังบรรจุเมล็ดพันธุ์ข้าว จุได้มากถึง แปดสิบสาม กิโลกรัม ช่วยประหยัดเวลา ลดขั้นตอนการทำงาน สามารถทำงานได้ สี่ ขั้นตอนในเครื่องเดียว คุณภาพการทำงานที่สูงกว่า ประหยัดเมล็ดพันธุ์ในการปลูก โดยใช้จำนวนเมล็ดพันธุ์ที่หยอดได้ เจ็ดถึงสิบสอง เมล็ดต่อจุด และสามารถปรับจำนวนเมล็ดพันธุ์ได้ สาม ระดับ ตั้งแต่ เจ็ดจุดสี่ ถึง สิบแปดจุดหก กิโลกรัมต่อไร่ ก่อนการหยอด เครื่องหยอดข้าวตราช้างรุ่น DS สิบ จะลูบให้สภาพพื้นดินมีความเรียบเนียนสม่ำเสมอ ช่วยให้จัดการระดับน้ำได้ง่าย เพื่อควบคุมวัชพืชในแปลงนาได้ดียิ่งขึ้น เมล็ดพันธุ์ที่หยอดเรียงตัวเป็นเส้นตรงในแนวเดียวกัน ง่ายต่อการดูแลรักษา ตัวชักร่องน้ำช่วยให้เกษตรกรสามารถจัดการระดับน้ำในแปลงนาหลังจากการหยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้งานง่าย สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย สะดวกต่อการขนส่ง สามารถพับแถวเก็บได้ เครื่องหยอดข้าวรุ่น DS สิบ มาพร้อมกับชุดฉีดพ่นยารุ่น SPK ที่สามารถฉีดพ่นยาคุมวัชพืชไปพร้อมกับการหยอด ลดขั้นตอน ประหยัดเวลา มีความจุถัง หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตร แข็งแรง ทนทาน สามารถปรับปริมาณการฉีด หกสิบถึงแปดสิบ ลิตรต่อไร่ หน้ากว้างการทำงานมากกว่า สาม เมตร ช่วยให้ฉีดครอบคลุมทั่วแปลงนา และมีผ้าใบคลุม เพื่อกันละอองสารเคมีไม่ให้เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน
ใช้เครื่องหยอดข้าวคูโบต้าแล้วครบคุ้มหยอดเมล็ดพันธุ์ได้สม่ำเสมอ
ทำได้ สี่ ขั้นตอนในเครื่องเดียวครับ ทั้งลูบ ชักล่อง หยอด พ่นยาครับ
เครื่องหยอดข้าวตราช้างรุ่น DS สิบ พร้อมชุดฉีดพ่นยารุ่น SPK เครื่องเดียวครบ ลูบ หยอด ชักร่อง พ่นยา คูโบต้า พลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย